เบญจพรรณยังไงนี่ต้องใส่เลยครับต้องแลกเลยครับยกสองครับ
มาครับมายกสองเตะเข้าครับบรรดาศักดิ์เสียบคืนครับของทางนั้นกำไรเงินถีบซ้าย ถีบทำลายจังหวะนะครับนี่ไม่ให้บรรดาศักดิ์เข้าใกล้ครับแต่ว่ามุมน้ำเงินบรรดาศักดิ์ไม่ยอมครับ ครับพยายามเดินก่อนคิดดันครับอย่างนี้ อ้าวครับเขี่ยล่างครับอ้าว
ใช้ความเก่าได้แล้วครับบรรดาศักดิ์
ยกแรกดูเหมือนยังไม่ค่อยออกอาวุธ จะเป็นการขุดบ่อลอกลาหรือเปล่าครับอย่างนี้อ้าว
นี่ครับ
เอาขวาครับ เสียบ กำไรเงินอ้าวไม่ลงครับเตะขวาครับ โอ้ หมัดขวาลำตัวครับของบรรดาศักดิ์ถีบซ้ายครับกำไรเงิน เดินเข้าติดครับอ้าวนี่ครับ อ้าวติดแล้วพยายามตีด้วยเข่าขวาแต่ว่าเจอแข้งขวาลำตัวครับ เอาละครับยกสองนี่ ใครมีอะไรดีๆยกซ้ายอ้าวครับเทลงไปครับกำไรเงิน ซ้ายโอ้นี่ครับหมัดขวาของทางด้านบรรดาศักดิ์แต่ว่ากำไรเงินไม่ ตกใจครับ นี่ครับ ดูครับพลังหมัดพลังเข่าใครจะแน่ดีกว่ากันครับอย่างนี้ เดินเข้าปิดโอ้โห ไปอย่างนี้เจอทั้งแข้งทั้งหมัดครับบรรดาศักดิ์ อ้าวตามกำแพงขวางจะมาตีรอดกันครับ เอาขวาครับขวา
มาแล้ว มาแล้วครับบรรดาศักดิ์โอ้ ถือว่ายกนี้นี่แก้ได้ดีครับ
อยากออกเลยหมัดอ้าว